สวัสดีครับวันนี้พบกับเส้นหลังฮานอยนะครับ มาดูนะครับ เราพามาดูแมคโครนะครับ รุ่น2นะครับ รุ่น2 Mark II นะครับของโกเบโก้นะครับ โคเบโก้นะครับ สภาพสวยงามครับผม เรา มาดูกันว่าเขาจะแรงดีขนาดไหนนะครับ กับการตักหน้าดินนะครับ ใส่รถดำนะครับ มาดูครับว่า สภาพดีครับแอร์เย็นครับผม ดูกับการตักดินนะครับ กับแรงของรถนะครับ ครับมาดูครับ ดูครับว่า จะแรงดีขนาดไหนนะครับ นี่ขนาดเร่งเครื่องเบาๆนะครับ ยกไม่โหลดไม่อะไรนะครับ ตัวยกดีนะครับไม่โหลดไม่อะไร คิดว่าจะ แรงดีแล้วก็จะไหวด้วยนะครับ นี่มาลองตักช้าๆนะครับไม่ได้เร่งเครื่องแรง 2 เกียร์ครับ ลองไป นี่ครับ วิ่ง สวิงไวมากครับตัวนี้ เป็น Mark II นะครับ Mark II โกเบโก้